สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันพุธนะคะ อากาศเย็นนะคะ เย็นแต่เมื่อเช้าเลยได้ใส่เสื้อตัวใหญ่ ๆ มานะคะ อากาศเย็นอันนี้เสื้อที่วรดาใส่นี่เป็นเสื้อผ้าคามนะคะ ในร้านเอามาตัดแบบสบายๆใส่นะคะ ใส่กับเกงเลกกิ้งของเราปกติใส่ง่ายๆ ใส่สบายๆสไตล์ของวรดานะคะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านอยากได้สินค้าอะไรให้ท่านดู EP นะคะ EP ของเราตอนนี้ 2,000 กว่าแล้วนะคะ สินค้าของวรดาก็มีมาให้พ่อแม่เรื่อยๆนะคะ ตามที่ท่านดูในคลิปวิดีโอแล้วก็ฟังราคาด้วยนะคะ EP 2,000 กว่าแบบนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเรียกว่า number เนาะ number กับ EP กับ number จะเรียกกันคนละอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอให้ท่านฟัง EP แล้วก็ท่านดู number ท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกเป๊ะๆเลยนะคะ คลิปนี้วรดาจะมายกเป็นกระเป๋าผ้าคามและกระเป๋าผ้าแพรวารวมกันนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างตรงหน้าปกสินค้าทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวรดา อันไหนที่ดึงราคาได้ก็ดึงไปเรื่อยๆ อันไหนที่ลดได้ก็ลดเรื่อยๆนะคะเพราะเศรษฐกิจช่วงนี้เงียบมากนะคะ อยู่ตลาดก็เงียบออนไลน์ก็รู้สึกจะลดลงเนาะเพราะว่าบ้านเมืองก็ไม่ปกตินะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ แล้วก็จะใกล้สงกรานต์แล้วบางทีคนเราก็เก็บเงินไว้ใช้จ่ายปีหนึ่งกลับบ้านครั้งหนึ่งสงกรานต์ประมาณนี้คือเป็นประเพณีคนไทยนะคะต้องกลับบ้านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะคะ เรียกว่าเป็นปีใหม่ของชาวไทยนะคะ ของชาวอีสานนะคะ สงกรานต์จะเรียกว่าปีใหม่นะคะค่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆวรดาจะยกเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋า หิ้วต่องแหล่งแบบนี้นะคะ กระเป๋าหิ้วแบบนี้นะคะ ใส่เครื่องสำอางใส่ของจุกจิกได้ดีมากนะคะ อันนี้จริงๆเดี๋ยวนี้ขายใบนี้200 กว่าแล้วนะคะ225นะคะ แต่วรดาก็ยังมาดึงให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ราคาเดิมนะคะ150ท่านใดสนใจดูตาม number นะคะ อันนี้ number 1นะคะ ลายนี้แบบนี้ดูชัดเจนนะคะวรดาจะยกให้ท่านใกล้ๆแบบนี้ เบอร์ชัดเจนนะคะ number 1นะคะ150 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เป็นแบบนี้ตูดก็แบบนี้ให้ท่านดูเอานะคะ ขนาดนี้แต่ให้เราดูแบบนี้เลยนะคะ โอเค number 1ผ่านไป ตัวนี้ number 2นะคะ ลายใกล้เคียงกันผ้าแต่ละผืนสวยทุกผืนนะคะ150 บาทเท่านั้นวรดาพิเศษให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ150นะคะ มาอีกตัวนี้เป็น number 3นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านดูนะคะ กระเป๋าแบบนี้เราไม่ต้องใส่เยอะเนี่ยอย่างวรดาใส่ง่าย ๆ แบบนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยค่ะ ก็สวยแบบนี้เห็นไหมเป็นสไตล์ง่าย ๆนะคะ ใส่อย่างนี้ก็สวยค่ะ ใส่เครื่องสำอางใส่เงินนิดหน่อยสบายใส่โทรศัพท์นะคะ โอเคเราก็มารีวิวให้ท่านดูว่าสินค้าใช้ได้แบบไหนนะคะ อันนี้ก็ number 3นะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายแน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ150 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาอีกใบนี้ก็เป็นลายนะคะ เป็นลายหมี่ขั้นเหมือนกันกับยกใบที่1แต่ว่าลายคนละลายแตกต่างกันนิดนึงนะคะ สินค้าทุกอย่างลายใกล้เคียงกันนะคะ แต่ไม่ใช่ลายเดียวกันนะคะ ถึงอาจบางครั้งจะเป็นผ้าผืนเดียวกันก็คนละลายเพราะอยู่คนละมุม บางผืนอยู่มุมเชิง บางผืนอยู่มุมกลางก็จะออกมาเป็นคนละลายเมื่อตัดกระเป๋านะคะ ต่อมา number 5นะคะ เพราะสินค้าชุดนี้มาใหม่เลยนะคะวรดาเพิ่งเอามานะคะวรดาก็จะมายกให้ท่านเลยนะคะ สวยๆทุกใบเลยนะคะ สวยๆทุกใบอันนี้ number 5นะคะ ท่านอยากได้ใบไหนชัดเจนบอกมาแคปมานะคะวรดาก็จะส่งให้ท่านตรงปก หรือก่อนส่งวรดาถ่ายรูปให้ท่านดูทุกคนให้เช็คด้วยกันก่อนนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็โอเค number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเราถูกต้องทุกใบนะคะ เราชัดเจนให้ท่านเลยนะคะ พิเศษให้ท่านเลยนะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางห้อยศอกนะคะ ราคาพิเศษเพียง150ลดจาก200กว่าบาทนะคะ มาอีกใบนี้ก็ลายใหม่เห็นไหมคะวรดาเอามายังไม่ดึงเลยนะคะนี่ค่ะ สวยๆทุกใบนะคะ เอาไปฝากไปต้อนไปแจกคนเฒ่าคนแก่ช่วงสงกรานต์ได้ดีมากเลยนะ เทศกาลสงกรานต์เวลาไปวัดไปลำเมื่อท่านมาเยี่ยมนะคะทำบุญก็แจกกันได้ ของอันนี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครทอมือ handmade ทั้งหมดเลยนะคะ มาอีกนะคะ อันนี้ก็มาอีกนะคะ เราก็แบ่งปันท่านนะคะ แต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ออกมาสวยค่ะ ลายนี้นะคะก็แบ่งปันท่าน number 850เท่านั้น ราคาเต็มจริงๆมัน200กว่าเราให้อยู่แล้ว150จัดโปรแบ่งปันเลยนะคะ สุดๆเลยค่ะ เลือกเลยนะคะ อันนี้ก็คนละลายนะคะ ตัวนี้ให้ดูชัดๆนะคะ คนละลายนะคะ อันนี้ number 9นะคะ number 9นะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะคะ จุกเขาเรียกจุกนะคะ ตัวนี้เราจะมีกันอยู่ถึงเบอร์9นะคะ แล้วเราจะมาสตาร์ทเป็นผ้า สตาร์ทเป็นเป้เอ้ยไม่ใช่เป็นผ้าย่ามนะคะ ย่ามคามเหมือนกันนะคะ เราจะสตาร์ทเริ่มเบอร์1เหมือนกันนะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ แต่ละประเภทไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าย่ามนะคะ ราคา200กว่าเหมือนกัน แต่ละเขาก็ให้ท่าน150นะคะ กระเป๋าย่ามอันนี้150ท่านดูนะคะ ว่าท่านจะเอาแบบไหนกระเป๋าห้อยศอกหรือกระเป๋าย่ามก็แบบนี้นะคะ เราจะยกกับสตาร์ทเหมือนกันนะคะ อันนี้เบอร์1นะคะ ให้ท่านเลยนะคะ150 บาทจากราคา200กว่าบาทนะคะ เราแบ่งปันท่านเลยนะคะ150 บาทเท่านั้น กระเป๋าตัวนี้มีซิปด้านในนะคะ นี่ค่ะจะมีซิปด้านในแบบนี้เลยนะคะมีซิปด้านในข้างในนี่ก็จะมีกระเป๋าน้อยอีกทีหนึ่งมีซิปแบบนี้เลยนะคะใส่สบายนะคะกระเป๋าคามเนี่ยเราใส่เท่ๆแบบนี้ก็โอเคนะคะเห็นไหมคะเนี่ยใส่แบบนี้ก็โอเคนะคะอันนี้ number 1นะคะที่วรดาสะพายท่านอยากได้ใบไหนทักมานะคะ มาอีกใบนี้จะยกให้ท่านเป็น number 2นะคะ number 2นะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าอันนี้กระเป๋าย่ามนะคะ number 2ทักทายมาได้ให้ท่าน150 บาทนะคะสินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายแน่นอนตรงหน้าปกนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยท่านดูเชิงดูลายได้นะคะ number 3สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ มานะคะตัวนี้ number 4นะคะ number 4นะคะเราจะสตาร์ทเป็น number อันนี้เรียกว่าย่ามนะคะเรียกว่าย่ามนะคะ1 2 3 4เรียกว่าย่ามดูแต่ละประเภทแต่ละประเภทนะคะเราให้พิเศษเลยนะคะ อันนี้ number 5นะคะ number 5นะคะเราก็มาพิเศษให้ท่านเลย number 5นะคะ นี่ค่ะสวยค่ะงามแท้แน่นอนนะคะ number 5นะคะโอเคแล้วเราจะมาเป็นผ้าคามเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้เป็นคามแบบว่า กระเป๋าตุ๊กตุนตุ๊กตานะคะอันนี้ตุ๊กตุนตุ๊กตานะคะตัดยากมากนะคะแต่เราก็มาขายให้ท่านราคาพิเศษปกติตัวนี้ต้องขาย200กว่าวรดาเอามาขายราคาช่วยเหลือกันนะคะ150 บาทนะคะวรดาจะเอามายกให้พ่อแม่พี่น้องนะคะให้ท่านใบละ150นะคะท่านใดสนใจทักวรดาจะยกเป็น number 6นะคะตัวนี้ยกให้ท่านเป็น number 6นะคะ number 6วรดาก็ยกให้ท่าน150เหมือนกันนะคะแต่เราจะยกแบบว่าใบที่1ที่2ที่3ขอให้ท่านดูท่านต้องการใบไหนทักมานะคะ สินค้าอันนี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครเลยนะคะสะพายไว้เลย โอเคนะคะ อันนี้ number 6ใบที่1เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าด้านหลังว่าไงคะ แบบนี้นะคะใบที่1 6ใบที่2นะคะเราดูแบบนี้นะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะโอเค6ใบที่3นะคะเราดูแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะสวยค่ะเป็นผ้าคามแท้สกลนคร6ใบที่4นะคะขอให้ท่านดูสินค้าของเราแน่นอนนะคะ6ใบที่4แบบนี้นะคะโอเค6ใบที่5แบบนี้นะคะ6ใบที่5กระเป๋าตุ๊กตานะคะขอให้ท่านดูทักทายมาได้โอเคหมดแล้วนะคะมี5ใบ <laughs> มี5ใบนะคะกระเป๋าตุ๊กตา number 6มี5ใบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมี5ใบแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ แล้ววรดาจะมาให้ท่านเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแพรวานะคะ แพรวามีอยู่เท่านี้นะคะ แพรวาตัวนี้นะคะ ใบละ100นะคะ ใบละ100จริงๆราคานี้159 number 7นะคะวรดาให้เลยนะคะ มีอยู่2ใบนะคะ ใบที่1นะคะ7/1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันนี้7/2นะคะ อันนี้100เดียวนะคะ ยกให้ท่านเลยนะคะ7/1และ7/2มีอยู่2ใบนะคะ ใบที่1ใบที่2ท่านชอบใบไหนทักทายมา100เดียวนะคะ แล้วมา number 8อันนี้เป็นใบเล็กของยังไม่มาเพิ่มนะคะวรดาก็จะมายกให้ท่านก่อน ให้ท่าน50 บาทจริงๆกระเป๋าตัวนี้79นะคะ8มีอยู่2ใบนะคะ สายยาวเล็กนะคะ เราก็ให้ท่าน8นี่ค่ะ8ใบที่1นะคะ8ใบที่2นะคะ ดูดีๆนะคะ ด้านหลังไม่เหมือนกันนะคะ8ใบที่1ตัวนี้จะเป็นลาย S ด้านหลังนะคะ8ใบที่2ตัวนี้ไม่มี S นะคะ อันนี้มีอยู่2ใบ8ใบละ50 บาท มีอยู่2ใบนะคะวรดาให้ท่านเลย แล้ววรดาจะมายกกระเป๋าแพรวาตัวถูกมีเท่านี้นะคะ ยกให้ท่านก่อน อันนี้เป็น2ชั้น2ซิปนะคะวรดายกให้ท่าน พิเศษใบละ150ปกติตรงนี้ต้องขาย159 179อันนี้นะคะ number 9มี2ใบเท่านี้ สินค้ามีเท่าที่โชว์นะคะ สินค้า อันนี้9ใบที่1ลายช้างนะคะ อันนี้ลายเหมือนกันแต่คนละลายนะคะ150นะคะ อันนี้2ช่องนะคะ เดี๋ยววรดาเอาช่องเดียวมาให้ท่านมีอยู่ไม่กี่ใบจะยกให้ท่านเลยนะคะ
อุ๊ยเต่าน่ารัก
ค่ะ
ใครเอสให้เจ้าเลย
มันมีอยู่เขาเอามากับสร้อยเขา อันนี้ number 10นะคะ รุ่นนี้159มี3ใบ เราจะยกให้ท่านแบบนี้เลยเนาะยกให้ลูกค้าแบบนี้ number 10มี3ใบแค่นี้นะ เขามาอีก10ใบที่1นะคะ นี่มีแค่นี้นะคะ159 บาท แต่กระเป๋าค่าส่งใบละ50ใบที่2 30นะคะ แต่ผ้าเหมือนเดิมนะคะสินค้าทุกอย่างของวรดาโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ10ใบที่2คือใบนี้นะคะ10ใบที่2คือใบนี้นะคะ159 10ใบที่3คือใบนี้นะคะ เราจะจัดแบ่งปันให้ท่านเป็นหมวดเป็นหมวดแล้วนะคะ ผ้าแพรวา แล้วเรามา11ใบใหญ่นะคะ 11นะคะ 11 ใบใหญ่ลายช้างนะคะ ใบที่1นะคะ ใบที่1 220 จากราคา 299 11 ใบที่2นะคะ ตัวนี้ 11 ใบที่2ใบนี้นะคะ ท่านชอบใบไหนทักทายมาได้นะคะ แล้วเราจะมี 12 คือใบนี้ ย่ามเอ้ยเป้นะคะ มีใบเดียว number 12 ราคา 399 แล้วก็ให้ท่าน 220 เท่ากับใบเมื่อสักครู่นะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยค่ะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วรดาก็มาแบ่งปันท่านทุกสิ่งทุกอย่างทั้งผ้าคามและผ้าแพรวานะคะ รวมค่ะเข้ากันไปหากท่านสนใจอะไรก็ทักมา เดี๋ยวคลิปต่อไปวรดาจะลงผ้าซิ่นกับผ้าคามรวมกันให้ท่านในราคาพิเศษนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อได้เล่นสงกรานต์กันแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ